ว่าหลับ อารามอยากได้ตั๋วดูฟรีตลอดชีวิต แต่ว่าสื่อมวลชนไม่ต้องเสียใจนะครับ เราก็มีเหมือนกันทิ้งนามบัตรหรือว่าเขียนชื่อของท่านเอาไว้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามีการจับรางวัลนะครับ มอบถึง 6 รางวัลด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น e-kick 2รางวัลนะครับ ไว้ไปติดเอ่อเติมน้ำมันนะครับ E85 มูลค่า 7,900 บาทได้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็แล้วก็คลีนสแควร์อีก 4 รางวัลนะครับล้างรถฟรีช่วงนี้ฝนตกด้วยแทนที่จะเป็นหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหเราก็ล้างรถสนุกเลย
นะคะโอ้ของจับรางวัลเยอะเลย
ครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ เดี๋ยวหมดจากนี้เดี๋ยวเราจับรางวัลกันอ่ะมาพูดคุยกันกับนี่ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ตั๋วตั๋วล้างรถฟรี
ครับ
ได้แล้วได้
อ่า
ได้แล้ว
อ่าอดอนได้แล้วนะครับ
โอ้นี้ได้กันคนละอย่างสองอย่าง
ครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพระเอกนางเอกก่อนนะครับ
แต่ยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้ตั๋วลงหนังเนี่ยสิ
เจ้าของเหรอคะ เออสนใจมีเมียน้อยเป็นตลกสักคนไหมคะ
เจ้าให้ท่าเขาเรื่อยไป ผ่านในโป้งเหน่งนี่ก่อนเถอะ
อ่ะคุยกับพระเอกนางเอกก่อนไหมสวัสดีค่ะน้องมิก้าสวัสดีค่ะ ในภาพยนตร์เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรจ๊ะ
รับบทเป็นชื่อปิ๋วค่ะ ปิ๋ว
ปิ๋วเหรอจ๊ะเป็นยังไง character ในภาพยนตร์เรื่องนี้จ๊ะ
character ก็จะออกแนวดุดุๆเนาะดุดุ
ส่งพลังหน่อยเหรอลูกดูดู
ดุดุๆหน่อยค่ะ เนื่องจากว่าปิ๋วนี่มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายหมูที่ตลาด
ครับ เป็นแม่ค้าขายหมูอุ้ยตายแล้วแม่ค้าขายหมูสวยมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก
มีลูกค้าก็มาซื้อใหญ่เลยนะครับ แล้วไปเจอกับคุณบอย AF ได้ยังไงครับ บอยเล่นเป็นอะไร บอยเล่นเป็นอะไรในเรื่องนี้ครับ
อ่าผมรับบทเป็นปื๊ดนะครับในในเรื่องเป็นเป็นเด็กวัดครับผม
ครับ
ก็อยู่มาวันหนึ่งครับ มันมีเอ่อเรียกว่านายทุนหัวใสเนาะก็
ครับ ครับ
มาซื้อโรงแรมซึ่งเป็นมรดกของผมครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นมาทำให้ผมได้เจอกับน้าค่อมนายโย่งเอ่อพี่ชมพู่แล้วก็อาดูแล้วก็พี่ก้าครับผมก็คือไปตามทุกคนมาร่วมภารกิจกันครับ
ครับ อ๋ออ่ะแล้วพี่ก้าเขาขายหมูอยู่แล้วเขามาร่วมภารกิจอันนี้กับคุณได้ยังไงครับ
อ่า ก็คือเขาเป็นเป็นลูกสาวของหนึ่งในอาจารย์ที่ผมตามหาครับคือพ่อเขาตายแล้วครับ
อ่า
ก็เลยต้องไป
อ่าครับ